พิธีมอบองค์สุริยเทพจำลอง แด่ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ปฏิบัติการ Soft Power สืบสานอารยธรรมศรีเทพสู่อนาคตแห่งมรดกโลก บ่ายวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 ณ จังหวัดเพชรบูรณ์ เหตุการณ์สำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ของเมืองศรีเทพจะถูกจารึกไว้ เมื่อดร.วริศ ศรียาบุญสม เลขานุการคณะทำงาน Soft Power Activity ทำพิธีมอบองค์สุริยเทพจำลองแด่ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธา ความรุ่งเรือง และเจตจำนงในการสืบสานอารยธรรมทวาราวดีให้คงอยู่สืบไป องค์สุริยเทพจำลอง เป็นประติมากรรมขนาด 9 นิ้ว หล่อด้วยมวลสารศักดิ์สิทธิ์จากสถานที่สำคัญทั่วประเทศ จัดสร้างอย่างประณีตภายใต้ความร่วมมือของคณะทำงาน Soft Power Activity วัดโพธิ์ทองจังหวัดเพชรบูรณ์ และวิทยาลัยเพาะช่าง โดยมีพิธีบวงสรวงเริ่มต้นเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2567 ณ วัดโพธิ์ทองศรีเทพ ต่อมาหลวงปู่ศิลา สิริจันโท ได้เมตตาอธิษฐานจิตและปลุกเสกองค์จำลองทั้ง 108 องค์ ณ ธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา 39 นาที องค์สุริยเทพนี้มีต้นแบบจากเทวรูปโบราณที่ค้นพบในเมืองศรีเทพ ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร สะท้อนศิลปะอินเดีย เปอร์เซีย ในยุคทวารวดีอันรุ่งเรืองเมื่อกว่า 1,800 ปีที่แล้ว การจัดสร้างองค์สุริยเทพจำลองเกิดขึ้นภายหลังยูเนสโกประกาศขึ้นทะเบียนเมืองโบราณศรีเทพเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมลำดับที่ 4 ของประเทศไทย เมื่อวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2566 และมีเป้าหมายเพื่อสร้างกองทุนสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูและส่งเสริมวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนในพื้นที่ศรีเทพ พิธีมอบองค์สุริยเทพแด่ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ในครั้งนี้ จึงไม่เพียงเป็นพิธีการเชิงสัญลักษณ์ แต่ยังแสดงจุดยืนร่วมระหว่างภาครัฐและภาคประชาชน ในการผลักดันทุนวัฒนธรรมไทยสู่เวทีโลก พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ผ่านพลังแห่งศรัทธา ดร.วริศ ศรียาบุญสม กล่าวถึงวิสัยทัศน์ในการจัดสร้างองค์สุริยเทพว่า นี่ไม่ใช่เพียงของที่หล่อขึ้นด้วยหินทราย หากแต่เป็นของขวัญแห่งจิตวิญญาณและพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่หล่อหลอมด้วยรักในแผ่นดินประวัติศาสตร์และประชาชน